สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เรามาต่อกันค่ะจากครั้งที่แล้วเราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือเราจะใช้เส้นทะแยงมุมถูกไหมลูกแต่วันนี้เราจะใช้ การแบ่งให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะแล้วเราก็จะใช้สูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแรกกันค่ะ อันนี้เป็นสูตรนะคะ ซึ่งเด็กๆหลายๆคนหรือทุกคนเนี่ยจะต้องจำได้แล้วถูกไหมลูกก็คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมของเรานั้นก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความสูงแล้วก็คูณความยาวของฐานถูกไหมลูก ซึ่งเราเคยทำกันไปแล้วถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะใช้สูตรนี้ในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมอย่างไรนะคะ อ่ะมาดูรูปสามเหลี่ยมรูปนี้อ่ะเดี๋ยวคุณครูเติมก่อน มันจะต้องเป็นมุมฉากนะลูก อ่า สัญลักษณ์มุมฉากเด็กๆทุกคนรู้จักถูกไหมลูก อ่า เด็กๆดูสามเหลี่ยมรูปนี้ค่ะถ้าเราอ่ะถ้าเราจะหาสี่เหลี่ยมรูปนี้ลูกสี่เหลี่ยมของเราถ้าเราต้องการหาพื้นที่อ่ะ หาพื้นที่ สี่เหลี่ยม อะไรคะอ่ะดอชอปส ถ้าเราจะหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เด็กๆดูค่ะ มันถูกแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปเห็นไหมอ่ะรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ ที่คุณครูระบายสีนะคะเด็กๆอ่าเห็นไหม ที่คุณครูระบายสีฟ้าฟ้าตรงนี้อ่า นี่คือสามเหลี่ยมหนึ่งรูปถูกไหมลูกแล้วก็อีกรูปหนึ่ง อ่ะก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้ สามเหลี่ยมรูปสีเหลือง เห็นไหมคะ อ่า มันถูกแบ่งเป็นสามเหลี่ยมสองรูปเห็นไหมแล้วเดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่รูปสามเหลี่ยมของเราในการหา เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าถ้าเราจะหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เนี่ยเราก็จะใช้การหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมอ่ะเด็กๆก็หาก่อน รูปแรกของเราลูกสามเหลี่ยมรูปแรกเด็กๆจะหารูปสีเหลืองหรือสีฟ้าก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นอ่ะคุณครูก็จะหา พื้นที่ ของสามเหลี่ยมอะไรดีอะ ด สป มันก็จะเท่ากับอะไรลูก เศษหนึ่งส่วนสอง คูณ สูง ดสปของเรา ดสปคือพื้นที่รูปสีเหลืองถูกไหมลูกเนี่ย ด ส เนี่ย ด สป ก็คือพื้นที่รูปสีเหลือง ความสูงของมันก็คือ สาม คูณกับความยาวฐาน ความยาวฐานก็คือเส้นนี้ลูกเนี่ย เส้นนี้ เส้นสีส้มๆ ซึ่งโจทย์กำหนดมาเห็นไหมคะว่า ดป ยาว หกจุดสี่ เซนติเมตร อ่ะ หนูก็คูณค่ะ คูณกับ หกจุดสี่ ถูกไหมลูก เสร็จแล้วถ้าตัดทอนได้เราก็ตัดทอนให้เรียบร้อย อ่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก สอง สอง สี่ เสร็จแล้วเราก็เหลือ สาม คูณกับ สามจุดสอง ก็จะได้เท่ากับ อ่ะ สาม สอง หก ใส่จุดลูก แล้วก็ สาม คูณ สาม เป็น เก้า หน่วยค่ะ เป็นตารางเซนติเมตร ก็ใช้ตัวย่อก็ได้ลูก ตอรอจุดซอมอจุด เสร็จแล้วเราก็จะไปหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมที่มันเป็นสีฟ้ากัน อ่า พื้นที่สามเหลี่ยม ดชป อ่ะ สีฟ้านะลูก เสร็จแล้วก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณความยาวฐาน สูงของมันคือสอง ความยาวฐานก็คือเส้นเดิมถูกไหมลูก ก็คือเส้นนี้ เส้นดป เป็นเส้นความยาวฐานก็คือ หกจุดสี่ เสร็จแล้วหนูหนูตัดทอนลูก ก็เอาสองกับสองถูกไหมคะ สอง หนึ่ง สอง เราก็จะเหลือ หกจุดสี่ ตารางเซนติเมตร อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ ดังนั้น พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ดชปส ก็จะเท่ากับเอาพื้นที่สามเหลี่ยมสองรูปมารวมกันถูกไหมลูก ก็จะเท่ากับ เก้าจุดหก บวกกับ หกจุดสี่ ค่ะ ก็จะเท่ากับ อ่ะเด็กๆก็ตั้งนะคะ ถ้าใครบวกแนวนอนไม่เป็นหนูก็ตั้งอย่างนี้หก เก้าจุดหก บวกกับ หกจุดสี่ อ่ะอันนี้หกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งใส่จุดให้ตรงกันลูกเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเป็นสิบหก สิบหกจุดศูนย์ก็คือสิบหกนั่นเองอ่ะหนูก็ตอบสิบหก ตาราง เซนติเมตรเห็นไหมคะเราก็จะใช้ความรู้เรื่องรูปสามเหลี่ยมในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมได้อ่ะไปดูตัวอย่างถัดไปกันค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะเด็กๆอ่ะหนูดู ความสูงต้องตั้งฉากกับฐานถูกไหมคะห้ามลืมนะ อ่ะคราวนี้เราจะมาหาพื้นที่กัน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมอะไรลูก พื้นที่ สี่เหลี่ยม อ่ะ ยอมอ ลอนอหนูจะเขียนเป็น อะไรอ่ะยอนอลอ มอก็ได้แล้วแต่หนูก็คือให้มันครบสี่ตัวอักษรนะลูกเพราะฉะนั้นเราดูเราก็จะเห็นสามเหลี่ยมสองรูปถูกไหมลูกสามเหลี่ยมยอนอรออ่ะยอนอรอลูกรอลิงอ่ะยอนอรอสีเหลืองตรงนี้ถูกไหมคะแล้วก็อีกรูปหนึ่งก็จะเป็น ยอมอลออ่ะสีฟ้าตรงนี้ อ่า เราจะมีสามเหลี่ยมสองรูปเพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆหาเด็กๆก็แล้วแต่ใครจะหารูปไหนก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะหาพื้นที่ สามเหลี่ยม อ่ะย่อ ลอนอก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงสูงของมันคือเส้นนี้ก็คือ หนึ่งจุดสาม ความยาวฐาน ความยาวฐานโจทย์บอกมานี่ไงลูกยอรอของเรายาว สี่จุดสอง ก็คูณกับ สี่จุดสอง เสร็จแล้วก็ตัดทอนค่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง หนึ่ง สอง เราก็จะเหลือ หนึ่งจุดสาม คูณกับ สองจุดหนึ่ง คราวนี้เด็กๆก็ต้องไปใช้ความรู้การคูณทศนิยมอ่ะหนูก็ตั้งคูณเอาจุดออกก่อนก็จะเป็น สิบสาม คูณกับ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ก็จะได้สิบสามแล้วหนูก็ใส่ศูนย์ สอง สาม หก สอง หนึ่ง สอง เสร็จแล้วเราก็บวกเลขค่ะ สาม เจ็ด สอง แต่คราวนี้ของเรามีทศนิยมอย่างละหนึ่งตำแหน่ง ผลลัพธ์ก็จะตอบสองตำแหน่ง ก็จะได้เท่ากับ สองจุดเจ็ดสาม แล้วเด็กๆก็ใส่หน่วยลูกเป็นตารางเซนติเมตร ก็ตรสม เสร็จแล้วหาพื้นที่รูปสีฟ้าของเราค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ สามเหลี่ยม ย ม ล เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง สูงของมันเส้นนี้ก็คือ สองจุดสอง แล้วก็ไปคูณกับความยาวฐานก็คือยล นั่นก็คือ สี่จุดสอง เด็กๆก็ตัดทอนคุณครูเอาสองตัดทอนกับ สองจุดสอง ลูกก็จะเหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณกับ สี่จุดสอง อ่ะ หนูหนูก็ไปตั้งคูณลูก ก็เป็นอะไร คุณครูใช้ สี่สิบสอง คูณกับ สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็น สี่สิบสอง ใส่ศูนย์ แล้วก็ สี่สิบสอง อ่ะ สอง หก สี่ คำตอบต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งถูกไหมคะ ก็จะได้ สี่จุดหกสอง หนูก็ใส่หน่วยลูกตารางเซนติเมตร เสร็จแล้วก็ไปสรุปค่ะ ดังนั้น พื้นที่ สี่เหลี่ยมอะไรลูก สี่เหลี่ยม ยมลนของเรา ก็จะเท่ากับเอาอะไรบวกกัน ก็คือเอาผลลัพธ์ที่ได้เมื่อสักครู่ตรงนี้ถูกไหมลูก สองจุดเจ็ดสาม กับ สี่จุดหกสอง อ่ะ ก็จะได้ สองจุด เจ็ดสาม บวก สี่จุดหกสอง ค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น อ่ะ เด็กๆก็ฝึกนะลูก หัดบวก แนวนอนก็คือเอา เนี่ย บวกกันทีละตำแหน่ง โอเคไหมคะ อ่ะ สามบวกสองได้ห้า เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม ใส่สามทดหนึ่งเอาไว้ สองบวกสี่เป็นหกทดหนึ่งเป็นเจ็ด ก็จะได้ เจ็ดจุด สามห้า อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียนมา เจ็ดจุดสามห้า นะเด็กๆก็ใส่หน่วยลูกตารางเซนติเมตร เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเด็กๆทำกันบ้านส่งคุณครูหนึ่งข้อลูกทำเหมือนเดิมค่ะทำใส่กระดาษแล้วก็ส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ให้หาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมกขคง โดยมีรูปสามเหลี่ยมสองรูปแล้วก็มีความสูงมีความยาวฐานให้แล้วถูกไหมคะ เด็กๆหาแล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าโรงเรียนเปิดปกติเราก็จะเรียนกันในห้องทำใส่สมุดนะสำหรับวันนี้ก็ใครมีปัญหาทักไลน์หาคุณครูได้ และใครที่ยังไม่ส่งกันบ้านก็ส่งด้วยนะคะของเมื่อวันจันทร์นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ